อุ้ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะปลากัดเลย
โอ้ โอ้ โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ของผม โอ้โห
เลี้ยงก็ปลาก็กัด
อะไรวะโอ้ยเล็กของมือของมือ สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผม เจอกันที่บ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลา ประมาณเจ็ดโมงนะครับผม เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เตรียมเบ็ดมาสองคันนะครับน้ำเช้าแล้วก็คันเก็บคันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ลงปลาไว้สองร้อยห้าสิบห้าตัวนะครับผม เมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวไม่รู้ อาการปลาจะเป็นยังไงนะครับ แถวนี้ก็ให้ลงหลังสิบโมงนะครับผม ฮะ ขอสักห้าตัวก่อน โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะครับผม เอาเลยแล้วเหรอ อ่ะ โอ้
จำเริ่มไม่ง่ายแล้วหนุ่มตะเพงตะเพงวิ่งแมงหน้าแล้ว
อืม ทำไมเราได้ ตัวกระติ้ว ปล่อยให้ดีไหมเนี่ย ลูกปลาพันปลาลูกปลาพันปลา สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว ปลากัดไม่ไกล ปลากัดอยู่ตรงนี้ โอ้ นั่นไงมาแล้วเริ่มเดือดแล้ว <laughs> โอ้โหเต็มกราม ฮะกินหัวเล็กด้วย
เจ็ดกรัม
มา
ขอบคุณครับ
เจ็ดกรัม ลากมาเลยนะ <laughs> ไปทั่วแล้ว
รถสามหกสาม
โอ้ย นะ โอ้โห อ่า เต็มปากครับเต็มปาก คุกฝุ่นมาเลยปลา แต้มที่สองนะครับ กัดเต็มปากตัวนี้ ปลาคุกฝุ่น เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ได้ปลาสองตัววันนี้ มีคลิปตัวเดียว พอละไม่ถ่ายละ ไม่ถ่ายละ
นี่ไงสวิง
ฮะอ๋อ เออมีสวิงซะด้วย อืมถ่ายหน่อยนึงนะมา เห็นปลาก่อนเราเห็นปลาก่อน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะปลาตักเลย
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ยกมาเองนะ ผม เว้ย ไก่ <laughs> ก็ดีเลย เคยยกนะกระดี่ได้ปลาเนี่ย แต่ว่ากระดี่ห้ากรัม <laughs> กระดี่ห้ากรัม <laughs> แต่ถ้ากระดี่เล็กเนี่ยไม่ได้ อุ้ย
เอาเฉลย
เดี๋ยวของผม ของผม ของผม
ดีดี
นี่
ฮะ
เอา
เอ้า
ของผม
ไอ้เจ็ดเค
ไม่ใครโดนปลา
ขัดซ้ายนี่โดน
ก็เองอะโดนปลาเนี่ยเหี้ย
เอาผมโดนปลา
เออ
กูก็งงดิ
โอ้
เอาเอาเอาไงเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 มึงอยู่เฉยๆก่อน
อยู่เฉยๆก็ปลาก็กัด
ไอ้เจ็ด
อะไรวะโอ้ยแล้วเล็ก
เฮ้ย
อะไร ลงมือลงมือ
เฮ้ย
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปลาขึ้นมาก่อนไหม
เออเออ
ขึ้นมาก่อน
อะไรวะปลากัดเฉยเลยอ่ะ
กูก็งงไงเฮ้ยกูก็นึกว่าเหยื่อเฉลย
ระวังนะนะระวังไอ้ระวังไอ้
ม้วนไปม้วนไป เออ ไอ้เหี้ยกูว่าเฮ้ย
กัดตอนไหน
โดนมือวะน่ะ
โดนดิ
โอ้โทษทีโทษที
ขานี่ขานี่กอมาปลา
ดีนะไม่เข้าไอ้เหี้ย เออ กูก็ว่าเอ้ยเหี้ยเอ้ย กูก็นึกว่าหางเฉลย
นาเล็กวัดบ่
ไอ้ทางนี้ก็
ยังไม่รู้เนาะ
เออ
ไอ้
ไม่ใช่เฮ้ย
ไอ้ขานี่ตีไปปล่อยเฉย
กูถาม เขาบอกของเขาเฮ้ยเอาดีๆกูก็นึกว่าสายปลาใครหลุด
เฮ้ย ตีไปตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย เรื่องเมื่อกี้ผมก้มทำอะไรอยู่สักอย่างเนี่ย
ไปเอากระติกจะไปนั่ง
อ๋อ
ได้ปะ เออ
ตีไปแล้วก็จะไปกระติก
แต่สายมันน่ะตีลงไปแล้ว
กินมันกินเหมือนกุ้งเลยเนาะ
ไม่นะเล็กผมตีอยู่นะเล็กผมตีอยู่ตรงนี้นะ
เออดิ
แล้วปานพาวิ่งไปใช่ป่ะ
ไม่ใช่กูวัด
ใช่ใช่
อ๋อ
เล็ก ไอ้ยันนึกว่าไม่ใช่อะไรอ่ะดูหลักฐานดิเกตเนี่ย
มันเป็นเหยื่อ
นอนอยู่ ฮะ
โอ้โหได้มาแบบงงๆเลยนะครับ แมงกอทั้งวันไม่กัด
เออ กูก็ยิ่งงงกับมึงอีกกูก็นึกว่าปลาสายปลาใครขาด
อ่า แล้วยิ่งไปก่อนนั้นอ่ะนาเล็กวัดให้
เออนี่ก็นึกว่าสายปลาใครขาด
คิดว่าได้เฉลย
กูก็ได้เฉลย เออของที่นู่น ร้องอยู่นู่น ของรู้เรื่องว่า ของผม เจ้าไม่ไหนเขาไม่อยู่แล้วเขาไปเจ้าจะอยู่
เอ้ยมาแล้ว
ได้ไม่จังหวะนี้ได้
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ยกให้ผมเห็นตัวนะ ไม่เห็น โอ้ยอยู่นู่นเต็มคออยู่ครับเต็มคออยู่ ไหนอะ <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้ย ช็อกเท่าไหร่เนี่ย
ก็ครบสิ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ช็อกหกสิบฮะ สิบหก จุดหก โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ย
ใหญ่ป้าใหญ่
เต็มคอ นั่นนั่นอุ้ย
จับทีแล้วตัว
เอาอีกแล้วเหยื่อใหญ่เหยื่อใหญ่
แล้วตัวใหญ่ด้วย
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับ
สงสัยต้องขยับไปนั่งใกล้ๆ
ฮะ มันกัดปลายางมันกัดวีแบท สายตาก็ไม่ใช่ดีนะผม <laughs> ไหนวะ โอ้ เออเนี่ยอะไรได้ละ เห็นละเห็นละ นะนะนะ นะ นะ <laughs> เอาเข้าสวิงกันดีกว่า เออ
ไปเกินก็ไม่มีปลา
ไม่ มันต้องไปตั้งหลักจากตรงกลางมา ถ้าเรา เราตีลงตรงนี้อ่ะ มันก็ไม่โดนลงนะ ใช่
พลาดพลาด อยู่ละตัวนี้อยู่ละ โอ้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้ยเอากระดี่มาช่อนมาตีก็ได้นะ
อ่า
ใช่ปลาวะน่ะ ใช่
เออ
น้ำปั่นเลยยังเห็นอยู่
ขางดำเปล่า เอ้ยขางดำดิ้นแรงนี่เลยอ่ะ
โอ้ยทางดำตัวขายตัว
อ่ามันไม่เคยเจอกระดี่ไก่ชนอ่ะดิ
อืม ขอบคุณครับ
ของน้ำมู
เข้าไปแล้วพวกกระโดด
ไม่ มันกัดไปแล้วแล้วมันวิ่ง ผมรู้สึกอยู่
ผมบอกแล้วถ้ามันกินสองตัวสามตัวติดนี่นะ ทั้งบ่อมีอยู่เจ้าเดียวด้วยเนี่ย
เอาแล้วครับ ของแปลกจริงๆนะครับนวิทยา
ประจำขางดำเปล่า
เฮ้ยมีดมีดสีเขียวเนี่ย
บอกไม่มีสีเขียว ก็ดีมีแต่ไม่มีสีเขียว
เดี๋ยวไปซื้อสเปรย์ต้องใส่ซื้อสเปรย์
หลุดพอดีเลย เออ กระดีได้ผลครับ
กลับแล้วดีครับ
ยังยังยัง